บูม โจวฉางซีเดินโซเซถอยหลังอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดก็ไม่สามารถรักษาร่างกายของเขาให้มั่นคงได้ และล้มลงกับพื้น และทาง ดับเบิลยู ลิงก็เขย่าร่างกายส่วนบนของเขาคำพิพากษา เป็นไปได้อย่างไร โจวฉางซีดูว่างเปล่าถ้าวันนั้นเขาถูกจับไม่ทันแล้ววันนี้ล่ะ วันนี้เขาได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาอย่างชัดเจน และเขายังใช้การเพิ่มพลังของทักษะจิตวิญญาณของเขาด้วย แต่พลังของทาง ดับเบิลยู ลิงมีผลในการบดขยี้ หยุด หอวู่ชางกงส่งเสียงอย่างเย็นชาชี้ไปที่โจวฉางซีแล้วพูดว่า คุณออกไป Soul Master ประเภทพลังแพ้คู่ต่อสู้ในแง่ของความแข็งแกร่ง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องต่อสู้ ทำไมคุณไม่ใช้ศิลปะการต่อสู้ล่ะ หอวู่จางคงมองไปที่ถังหอวู่หลิน ถังหอวู่หลินกล่าวว่า เขาบอกว่าเขาต้องการเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของเขากับฉัน ดวงตาของ ดับเบิลยู จางคองเย็นชา เขาทำให้คุณกินอึหรือเปล่าปฏิบัติต่อทุกการต่อสู้ราวกับว่าคุณอยู่ในสนามรบ และการเอาชนะคู่ต่อสู้ของคุณคือเป้าหมายเดียวของคุณ คุณต้องออกไปให้หมดเมื่อสิงโตต่อสู้กับกระต่าย คุณทำได้ไม่ให้คู่ต่อสู้มีโอกาสน้อยที่สุด ก้าวหน้าและรอเกมต่อไป แพ้ชนะและถูกดุแรงกดดันทางจิตใจของนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน เกมต่อไป คู่ที่สองคือยุนเซียวและซี่ซี่ถัดจากทาง ดับเบิลยูลินและโจฉางซี่ ด้วยใบหน้าที่ขมขื่นยุนเซียวกล่าวกับซี่ซี่ โปรดเมตตา ฉันเป็นปรมาจารย์วิญญาณช่วยฉันอดไม่ได้ที่จะต่อสู้ ซี่ซี่กล่าวว่า แสวงหาความสุขมากขึ้น เริ่ม ดับเบิลยู จางคองออกคำสั่งและซี่ซี่ได้หลบเลี่ยงออกไปแล้วรัศมีสีเหลืองใต้ฝ่าเท้าของเขาสว่างเกือบจะพร้อมๆกันในขณะที่เขารีบวิ่งออกไปและความเร็วก็เร็วมากกริดมังกรเบานำแสงสีทองส่องมาที่ด้านหน้าของยุนเซียวแทบจะในทันที แต่ในขณะนั้นฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้นแสงสีขาวส่องประกายบนร่างของยุนเซียวและนักเรียนส่วนใหญ่รู้สึกว่ามีดอกไม้อยู่ข้างหน้าพวกเขาเท่านั้น ทาง ดับเบิลยู ลินและซี่ซี่ต่อสู้สองครั้งและเขาสัญญาว่าจะต่อสู้อีกครั้ง เขาจดจ่อกับการต่อสู้ครั้งนี้มาก เขาค้นพบว่าช่วงเวลาที่ซี่ซี่พุ่งไปข้างหน้ายุนเซียวอะไรอยู่ในมือของยุนเซียวสิ่งนั้นสว่างขึ้นขึ้นจากนั้นตำแหน่งของทั้งสองคนก็เปลี่ยนไป การโจมตีของซี่ซี่ล้มเหลวโดยธรรมชาติ แต่ปฏิกิริยาของซี่ซี่นั้นเร็วมากเขาพบว่าเมื่อคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าเขาหายตัวไป กริดมังกรแสงได้ฟันไปข้างหลังแล้วแขนของเขาแสดงอาการต่อต้านข้อต่ออย่างไม่น่าเชื่อ แสงและเงาปกป้องหลังของเขา ยุนเซียวมีเวลาเพียงเพื่อใช้ทักษะวิญญาณ แต่ถูกห่อหุ้มด้วยกริดมังกรแสงอีกครั้ง ทักษะวิญญาณของเขาไม่สามารถใช้อย่างต่อเนื่องได้ เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะถูกฟันด้วยกริดมังกรแสง มีมือใหญ่ปรากฏขึ้นและดึงเขาออกไป หยุด ซี่ซี่หันกลับมากรีดมังกรแสงปกป้องหน้าอกของเขา การเคลื่อนไหวนั้นรวดเร็วแต่ไม่ตื่นตระหนก และใบหน้าเล็กๆที่หล่อเหลาก็เต็มไปด้วยความหนาวสั่น ด้วยรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาและคุกคาม นักเรียนหญิงในชั้นเรียนจึงมองตากันเป็นประกาย ไม่เป็นไรคุณก้าวหน้า หอวูจางคงพยักหน้าให้ซี่ซี่จากนั้นจึงหันไปทางหยุนเซี่ยว คุณเลือกจังหวะที่เหมาะสมเพื่อเปิดใช้งานความสามารถทางวิญญาณของคุณ แต่คุณยังประเมินความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ผิด หลังจากที่คุณเปิดใช้งานความสามารถทางวิญญาณของคุณแล้ว คุณควรดึงอย่างรวดเร็วรักษาระยะห่างเนื่องจากปรมาจารย์วิญญาณเสริมถูกควบคุมโดยผู้เชี่ยวชาญวิญญาณประเภทโจมตีที่ว่องไว พวกเขาจึงต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปรับปรุงความอยู่รอดของพวกเขา ครับขอบคุณอาจารย์ หยุนเซี่ยวถือแผ่นดิสในมือมีเส้นที่ซับซ้อนมากมายเขาฟังคำพูดของ ดับเบิลยู จังคองแต่สิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ตอนนี้คือทาง ดับเบิลยู ลินบวมใบหน้าของเขาด้วยซี่ซี่ที่ทรงพลังได้อย่างไร ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าครูของดงไห่อะคาเดมี่ยังคงฉลาดมากเมื่อแบ่งชั้นเรียนในการแข่งขันต่อไปนี้เกือบทุกนัดถูกดุโดย ดับเบิลยู จางคอง จากนักเรียน ยี่สิบ คน แปด คนเป็น Soul Master ไม่มีความสามารถในการต่อสู้เลยและความสามารถเสริมของพวกเขาก็ไร้รสชาติเช่นกัน ในบรรดาปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ สามคนนั้นเป็นวิญญาณที่สูญเปล่าซึ่งใกล้เคียงกับระดับของหญ้าสีน้ำเงินสีเงิน ในการแข่งขัน Soul Master สองคนที่ไม่มีความสามารถในการต่อสู้ได้พบกัน คุณผลักฉันฉันผลักคุณสถานการณ์แปลกๆนี้ แม้ว่า ดับเบิลยู จางคองจะเดาได้แล้วว่าคุณภาพโดยรวมของนักเรียนในชั้นห้าจะแย่มากเขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแย่ขนาดนี้ถ้าไม่ใช่เพื่อการศึกษาภาคบังคับ นักเรียนหลายคนที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะฝึกฝนต่อไป และพวกเขาก็จะไปถึงระดับ ยี่สิบ ไม่ได้เลย เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน ในบรรดานักเรียนเหล่านี้คนเดียวที่โดดเด่นคือซี่ซี่ รอบที่สองเริ่มต้นขึ้นคุณคุณคุณสองคนทะเลาะกัน ใบหน้าของ ดับเบิลยู จังคองมืดมนและเขาชี้ให้เห็นว่าเป็นทาง ดับเบิลยู ลินและนักเรียนหญิง มันเป็นเด็กผู้หญิงที่ตัวเล็กมากที่มีผมสั้นสีฟ้าอ่อนและตาโต เมื่อเห็นเธอทาง ดับเบิลยู ลินก็อตไม่ได้ที่จะนึกถึงนายเย่เขาจำได้เลือนลางว่าเพื่อนร่วมชั้นหญิงคนนี้ชื่อหลี่ ชูสุยและจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอก็เหมือนกับแมว เริ่ม ลี่ชูชุยดูเขินเล็กน้อยพยักหน้าให้ทาง ดับเบิลยู ลินแล้วปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขา ส่วนหนึ่งของผมสีฟ้าอ่อนสั้นกลายเป็นสีขาว และท่ามกลางดวงตาสีฟ้าทั้งสองข้างข้างหนึ่งเปลี่ยนเป็นสีเขียววงแหวนวิญญาณสีขาวลุกขึ้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา และมีแมวขาวตัวเล็กน่ารักปรากฏขึ้นบนไหล่ของเขา ขนสีขาวงอกขึ้นบนฝ่ามือทั้งสองข้าง และมีกรงเล็บแหลมคมโผล่ออกมาจากปลายนิ้ว ร่างกายส่วนบนลดลงเล็กน้อยและกระโจนเข้าหาทาง ดับเบิลยู ลิงอย่างคล่องแคล่ว การเคลื่อนไหวของเธอเบามากและความเร็วของเธอก็เร็วมากเช่นกันเธอชนะในนัดที่แล้วด้วยความเร็วของเธอ เช่นเดียวกับซี่ซี่เธอยังเป็นปรมาจารย์วิญญาณการต่อสู้ประเภทโจมตีที่ว่องไว ด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ของ ดับเบิลยู จังคองทาง ดับเบิลยู ลินได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาทันที รากหญ้าสีเงินสีน้ำเงินพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขา และแสงสีทองของงูหญ้าตัวเล็กๆก็วนรอบข้อมือของเขาอีกครั้ง เขาใช้มันอย่างต่อเนื่องในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาและเขาคุ้นเคยกับทักษะ Entanglement Soul เป็นอย่างดีหลังจากที่หญ้าสีเงินสีน้ำเงินรูปเถาวัลย์ถูกปล่อยออก มันไม่ได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ แต่พันกันต่อหน้าเขาเพื่อสร้างตาข่ายขนาดใหญ่ไม่เป็นระเบียบขวางหน้าเขาอยู่ไม่ไกล ถ้าหลี่ชูสุยพุ่งไปข้างหน้าต่อไป เขาจะชนเข้ากับตาข่ายนี้ เธอดูขี้ขลาดเล็กน้อยแต่จู่ๆการพุ่งไปข้างหน้าของเธอก็หยุดลง และแขนขาทั้งสี่ก็ร่อนลงพร้อมๆกันโดยไม่มีเสียงใดๆร่างกายของเธอกระโดดไปด้านข้างและดูเหมือนว่าเธอกำลังพยายามโจมตีทาง ดับเบิลยู ลินจากด้านข้าง ทาง ดับเบิลยู ลินประสบกับการสูญเสียจากการถูกซี่ซี่เข้าหาและเขารู้ดีว่าการเข้าหาโดยปรมาจารย์วิญญาณการต่อสู้ประเภทว่องไวเช่นนี้ ด้วยความเร็วของเขาเองเขาจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้เลย ดังนั้นเขาจึงรีบหันหลังกลับระดมหญ้าเงินสีน้ำเงินเพื่อรักษาสภาพต่อไปในตอนนี้ และรอให้คู่ต่อสู้พุ่งเข้าตาข่าย ลี่ชูชุยยังคงเปลี่ยนตำแหน่งของเขาพยายามหาช่องโหว่ทาง ดับเบิลยู ลินจ้องมองที่เธอด้วยดวงตาที่ลุกไหม้รออย่างไม่เร่งรีบ เขาเชื่อว่าศิลปะการต่อสู้แบบเดียวกัน อีกฝ่ายเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง เขาแค่รอการบริโภคต้องน้อยกว่าเธอ ในกรณีที่การควบคุมหญ้าสีเงินสีน้ำเงินไม่ดีพอ การเบรกแบบสถิตเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ในขณะที่เปลี่ยนทิศทางอยู่เรื่อยๆทาง ดับเบิลยู ลินก็ปรับตาข่ายหญ้าสีฟ้าของเขาอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เป็นปกติมากขึ้น และเพื่อชดเชยข้อบกพร่องที่อาจเกิดขึ้น หญ้าสีเงินสีฟ้าส่องประกายเป็นประกายทาง ดับเบิลยู ลินค้นพบโดยไม่ได้ตั้งใจว่าที่โคนหญ้าสีเงินสีฟ้าบนฝ่ามือของเขามีเส้นสีทองจางๆเมื่อมองไปที่ฮันแลนด์ใบหน้าของทาง ดับเบิลยู ลินก็สงบหลังจากดูการแข่งขันสองครั้งก่อนหน้าของฮันแลนด์เขาได้คิดหาวิธีจัดการกับมันแล้ว รัศมีสีขาววูบวาบอยู่ใต้เท้าของแฮนแลนด์และในขณะเดียวกันมวลของวิญญาณเหมือนก้อนดินก็พุ่งออกมาจากบ่าของเธอ เธอไม่หยุดเลยและใช้มือยกขึ้นในทิศทางของทาง ดับเบิลยู ลิน ทันใดนั้นรัศมีวงกลมสีกากีก็ปรากฏขึ้นใต้เท้าของทาง ดับเบิลยู ลินและเสาหินก็พุ่งขึ้นทันทีกลายเป็นคุกหินแข็งเพื่อขังเขาไว้ ถ้าเป็นซี่ซี่เขาอาจจะสามารถรีบออกจากคุกหินได้ในขณะที่ฮันแลนด์เริ่มแต่ทาง ดับเบิลยู ลินเห็นได้ชัดว่าไม่มีความเร็วนั้น ดังนั้นเธอจึงไม่เคลื่อนไหวเลย ส่วนบนของเสาหินปิดเป็นรูปโค้งซึ่งเป็นการปิดล้อมแบบพื้นที่ปิดสนิท แฮนแลนด์ชนะการแข่งขันสองรายการก่อนหน้านี้ในฐานะผู้ควบคุมธาตุดิน เธอเลือกเส้นทางการควบคุมแม้ว่าความสามารถด้านจิตวิญญาณครั้งแรกของเธอจะมีอายุเพียงสิบปีแต่ก็มีประสิทธิภาพมากและสามารถยับยั้งคู่ต่อสู้ของเธอได้โดยตรง แต่เนื่องด้วยเป็นเวลาสิบปีข้อจำกัดของเธอจึงไม่น้อยเช่นใช้ความสามารถวิญญาณนี้ครั้งเดียว เธอไม่สามารถใช้ได้อีกอย่างน้อยยี่สิบวินาที หากอยู่ในสนามรบมีโอกาสมากที่เธอจะได้เล่นเพียงครั้งเดียว หอวู่จังคงจะเริ่มนับวินาทีหลังจากนักเรียนติดกับดักถ้าเขาไม่สามารถหลบหนีจากคุกหินภายในสิบวินาทีเขาจะแพ้ ฮานหลานชนะเกมแรกแบบนี้เกมที่สองยิ่งเร็วนักเรียนพยายามรีบออกจากคุกหินในตอนแรกแต่คุกหินเร็วเกินไปทันทีที่เขาเหยียบขอบเขาผลักสูงโดยตรงบินสูงถ้า ดับเบิลยู จังคองจับเขาไม่ทันฉันเกรงว่าเขาจะไม่สามารถดูแลตัวเองได้ เห็นได้ชัดว่าทาง ดับเบิลยู ลิงไม่ต้องการท้าทายท้องฟ้าดังนั้นเขาจึงไม่เคลื่อนไหวและปล่อยให้คุกหินดักเขาอยู่ในนั้น สิบ อูจางคงเริ่มนับถอยหลังวินาทีอย่างไร้ความรู้สึกหลังจากเกมแรกที่มีสีน้ำเงินเขาบอกว่าการต่อสู้กับ Soul Master ประเภทควบคุมถูกควบคุมเป็นเวลาสิบวินาทีก็ไม่ต่างจากการตายดังนั้นเขาให้เวลาเขาเพียงสิบวินาทีออกจากปัญหาฮันแลนแพ้ถ้าคุณไม่สามารถรีบเร่งฮันแลนชนะมันเป็นเรื่องที่ง่ายและหยาบคาย ทาง ดับเบิลยู ลิงไม่ได้รีบร้อนเลยเขายกแขนขึ้นอย่างสงบแสงสีเทาสองดวงที่ส่องประกายเล็กน้อยและมีค้อนทุบอยู่ในมือแต่ละข้างของเขาแล้ว เก้า บูมค้อนเหล็กทังสเตนเทาสั้นรีไฟเมนต์เหวี่ยงขึ้นกระแทกกับเสาหินสองต้นที่อยู่ข้างหน้าเขาฝุ่นฟุ้งกระจายเสาหินแตก ดับเบิลยู จังคองไม่ได้นับ แปด ด้วยซ้ำทาง ดับเบิลยู ลิงเดินออกจากกรวดด้วยค้อนเหล็กทังสเตนพันการกลั่น นี่ทั้งชั้นเรียนมองมาที่เขาและหายใจเข้าลึกๆไม่ได้แม้แต่ซี่ซี่ที่เคยต่อสู้กับทาง ดับเบิลยู ลินมาหลายครั้งก็ไม่คิดว่าเขาจะรีบออกจากคุกหินทางนี้ แววตาแปลกๆแอวบเข้ามาในดวงตาของ ดับเบิลยู จังคองเขาพยักหน้าและกล่าวว่าทาง ดับเบิลยู ลินชนะด้วยสายตาของเขามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเห็นว่าทาง ดับเบิลยู ลินถือค้อนคู่หนึ่งโดยไม่มีพลังวิญญาณใดๆไม่ใช่วิญญาณคู่มือยิ่งกว่านั้นแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องมือแห่งวิญญาณด้วยการเพาะปลูกพลังวิญญาณของทาง ดับเบิลยู ลินมันสามารถกระตุ้นระดับใดได้บ้าง ความแข็งแกร่งของเด็กคนนี้ช่างแปลกจริงๆดวงตาของซี่ซี่เบิกกว้างผู้ชายคนนี้เคยซ่อนตัวเมื่อตอนที่เขาต่อสู้กับฉันมาก่อนหรือไม่ อันที่จริงทาง ดับเบิลยู ลิงไม่ได้ปิดบังความลับของเขาเขาไม่เคยคิดที่จะใช้ค้อนทุบต่อสู้วันนี้เขาหยิบค้อนเหล็กทังสเตนพันหลอมออกมาเพราะเขาต้องการทำลายความแข็งแกร่งยอดเยี่ยม ดับเบิลยู จังคองกล่าวกับซี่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 ถึงตาคุณแล้ว ซี่ซี่กระโดดไปที่ใจกลางเวทีแต่เขาก็ค่อนข้างหดหู่ผู้ชายคนนี้กินเงินของตัวเองไปมากในตอนเช้าถ้าเขารู้ว่าเขาจะสามารถต่อสู้กับเขาอีกครั้งในชั้นเรียนจะไปชวนเขาไปทานอาหารเย็นกันทำไม ทาง ดับเบิลยู ลิงหันกลับมาหาเขาด้วยค้อนในมือเขาไม่มั่นใจจริงๆในการรับมือกับซี่ซี่แม้ว่าเขาจะชนะในครั้งที่แล้วเขาก็ชนะอย่างน่าประหลาดในเวลานี้เขากำลังถือค้อนเหล็กทังสเตนและจู่ๆเขาก็รู้สึกแปลกๆดูเหมือนว่าค้อนเหล็กทังสเตนจะผสานเข้ากับร่างกายของเขาถังหอวู่หลินเต็มไปด้วยความมั่นใจ ในขณะที่ซี่ซี่กำลังสร้างความรู้สึกของเขาและเตรียมที่จะจัดการกับทาง ดับเบิลยู ลิงทันใดนั้นเสียงที่เย็นชาก็ดังขึ้นจากด้านข้าง รอบที่สี่นัดที่สองซี่ซี่เผชิญหน้ากับ ดับเบิลยู จางคอง อะไรนะซี่ซี่อุทานหันศีรษะไปมองที่เทพผู้หยิ่งผยอง หอวู่จางคงเหลือบมองเขาอย่างเย็นชาคุณคิดว่าจะมีสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรมในชั้นเรียนของฉันหรือไม่คุณรับฉันเพื่อโจมตีแล้วต่อสู้กับทาง ดับเบิลยู ลิน ซี่ซี่มองเขาอย่างตะลึงงันคุณ ดับเบิลยู คุณไม่ได้ล้อเล่นคุณเป็นครู ดับเบิลยู จางคองได้เดินไปที่ด้านข้างของทาง ดับเบิลยู ลิงแล้วในตอนนี้และโบกมือให้เขาทาง ดับเบิลยู ลิงก้าวออกไปด้วยค้อนหอวู่จางคงตบมือขวาของเขาที่เอวและปลดเข็มขัดออกโดยตรง อาจารย์คุณกำลังทำอะไรซี่ซี่ถอยหลังสองก้าวอย่างระมัดระวังแต่ในไม่ช้าเขาก็พบว่ากางเกงของ ดับเบิลยู จังคองเข้ากันได้ดีมากและถึงแม้เขาจะปลดเข็มขัดแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะตกลงมา ข้อมือของ ดับเบิลยู จังคองสะบัดเข็มขัดของเขายืดตรงเขาพูดเบาๆว่าฉันจะไม่ปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันคุณเพียงแค่ต้องหยิบดาบของฉันขณะที่เขาพูดเขาก็ก้าวเท้าซ้ายของเขาและเข็มขัดดาบในมือของเขาเคลื่อนเข้าหาซี่ซี่ที่เคยถูกแทงในอดีต ประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริงของซี่ซี่สามารถพูดได้ว่ามีมากมายในหมู่นักเรียนในชั้นเรียนจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาได้รับการปลดปล่อยในทันทีและร่างกายของเขาก็ถอยกลับราวกับสายฟ้า มันเป็นเรื่องตลกคุณจะไม่แข็งแกร่งถ้าคุณไม่ปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณ ด้วยการสนับสนุนของพลังวิญญาณไม่มีความแตกต่างระหว่างเข็มขัดกับดาบคมวิ่งก่อน ซี่ซี่มั่นใจในความเร็วของเขามากและในขณะเดียวกับที่เขาก้าวถอยหลังกริชมังกรแสงก็อยู่ตรงหน้าเขา อย่างไรก็ตามฉากที่ทำให้เขาตกใจได้เกิดขึ้นเขาถอยกลับอย่างรวดเร็วแต่ดาบเข็มขัดของ ดับเบิลยู จังคองอยู่ข้างหน้าเขาเสมอดูเหมือนเป็นการแทงตรงธรรมดาแต่เขาพยายามอย่างดีที่สุดแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดนตบอุ๊ยก่อนที่เขาจะแทงซี่ซี่เข็มขัดก็อ่อนลงอีกครั้งกระแทกที่ไหล่ของเขาและผลักเขาออกไป สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเหงื่อที่หน้าผากของซี่ซี่ตกลงมาในทันทีก่อนที่ ดับเบิลยู จังคองจะโจมตีเขาเขายังรู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังจะถึงจุดจบแรงกดดันอันทรงพลังนั้นทำให้จิตใจของเขาประหม่าอย่างมากด้วยวิธีนี้ สยองมากครูอูแข็งแกร่งแค่ไหนพักหนึ่งนาทีแล้วก็รอบสุดท้ายหอวู่จางคงสะบัดข้อมือเข็มขัดรัดรอบเอวของเขาอีกครั้งแล้วเดินไปด้านข้าง